เออหมูปิ้ง ว่าไงเหรอเพื่อนยอดรัก คือนายรู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย พอดีฉันกำลังดูข่าวอยู่นะ แล้วก็มีเพื่อนนายอ่ะ ไอหัวอาทิตย์นั่นแหละ มาแจ้งให้ฟัง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันขอบคุณนายมากเลยนะถ้ามาช่วย ถ้าไม่มาช่วยเนี่ยฉันคงแปลงร่างไม่ทัน ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันก็เป็นเพื่อนนายมานานแล้ว เฮ้ย ตั้งแต่พบกันอยู่ใกล้ๆกองขยะ ยังไม่หยุดคิดเรื่องนั้นเนาะเนี่ย เฮ้ย ว่าแต่นายเนี่ยทำงานเสร็จยัง งานอะไรเหรอ บอกมาหน่อย ทำความสะอาดห้องนอนนายอะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปดูได้เลยนะ เอ้าอย่าพูดมาก ไปกันเลย เดี๋ยวพาวาไปหนึ่งสู้ๆๆว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนเนี่ยทำไมมันแปลกๆจังเลย องค์กรลับเราแทรกซึมอยู่กับโลกมานานถึง 70 ปีแล้ว รอโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตและโลก ให้ฉันช่วยไหม พวกเราร้ายไม่รู้หรอกว่าเรากำลังจะทำอะไร นั้นฉันขอช่วยแรงหนึ่งนะ คงจะไม่ได้หรอก พวกเราอ่ะเป็นหุ่นรบจักรกล แต่นายเป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะไม่มีวันช่วยเราได้หรอก วิธีเดียวที่เราจะสามารถช่วยโลกนี้ได้นะก็คือเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นอะไรต่อโลกเราไหม ไม่เป็นหรอก แค่ประวัติศาสตร์เปลี่ยนเพียง 2.1%เท่านั้น ไม่กี่อย่างนี่แหละ อ๋อโอเคพอเข้าใจ
นี่ยอดรักนายพาใครมา
เพื่อนฉันเองแหละ เขาจะมาร่วมมือกับเรา
อ๋อโอเค ฉันมีภารกิจให้นายทำน่ะ
อะไรเหรอครับ คุณหัวอาทิตย์
นายไปเอาโรนินเจสกอร์ไปก่อน มันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างอุปกรณ์การช่วยเหลือโลกได้ อย่าลืมสร้างแท่นควบคุมด้วยนะ
โอเคครับ
ว่าแต่ยอดรัก นายไปเจอเขาได้ไงเนี่ย
ฉันตกอยู่แถวๆกองขยะ ก็ได้เขาเนี่ยแหละ ช่วย
อ๋อเพื่อนที่ดีนะเนี่ย
โอเค ว่าแต่ไอ้บอสนั่นมันทำอะไรอยู่
มันกำลังสู้กับหัวหน้าของเราอยู่ ตอนนี้มันยังสู้ไม่เสร็จเลย
หัวหน้าจะเป็นอะไรไหมเนาะ
ไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าเกาะบาเรียเนี่ยเราแข็ง
ตัดภาพมาทางหัวหน้าของฝ่ายสนับสนุนกับหัวหน้าของฝ่ายร้ายที่กำลังต่อสู้กันอยู่
เฮ้อศึกนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ นายจะยอมแพ้หรือไม่ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ เพราะว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าชีวิต นั่นสินะ ถ้าแลกชีวิตไป ก็ไม่เท่ากับการช่วยเหลือคน1,000 ล้านคนหรอก จริงไหม ถ้าเจ้าสนับสนุนข้า ข้าจะให้เจ้าได้อยู่สบาย ไม่ต้องทำอะไรเลย เจ้าจะว่ายังไงล่ะ ข้าไม่สนับสนุนเรื่องนี้ ถ้าเจ้าจะพูดอย่างนี้นะมาสู้กันตัวต่อตัวเลย ก็ช่วยไม่ได้ละ ข้าจะฆ่าเจ้าแล้วกัน งานนี้ไม่จบหรอกเว้ย ฝนดาวตก